อดีตพระสงฆ์นายไพรวัลย์วรรณบุตรหรือแพรรี่โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าข่มพวกอลัชชียกย่องภิกษุผู้ประพฤติดีนี่คือหน้าที่ที่คนรักพระศาสนาควรต้องทำพูดในฐานะของคนที่เคยบวชเรียนและอยู่รับใช้พระศาสนามาถึงสิบแปดปีทุกวันนี้ก็ยังรับใช้อยู่แม้จะเปลี่ยนสถานะและบทบาทหน้าที่ ดิฉันมีหลักคิดและเชื่อมั่นเสมอตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้ทุ่มเทศึกษาเล่าเรียนมา พระบาลีสอนไว้ชัดว่าภิกษุผู้ปฏิบัติดีและมีศีลาจารวัตรควรแก่ความศรัทธาเลื่อมใสได้ชื่อว่าเป็นกำลังของพระศาสนาไม่ว่าจะอยู่ในชั้นพระเถระหรือเป็นเพียงพระนวกะเณรน้อยหากครองตนตามไตรศึกษาย่อมถือว่าเป็นกำลังและอายุของพระศาสนาทั้งสิ้น พระศาสนาถูกฝากไว้ให้เป็นสมบัติของพุทธบริษัททั้งสี่แม้ขาดกำลังสำคัญอย่างภิกษุณีบริษัทไปแต่ก็มีกลุ่มแม่ชีและเหล่าศีลจารินีหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นผู้หญิงช่วยทำหน้าที่อย่างไม่แพ้กัน นักบวชเป็นกลุ่มสังฆะผู้เป็นแบบอย่างในการดำรงชีวิตในทางที่ดีและงามให้กับคฤหัสถ์หรือชาวบ้านมีหน้าที่อบรมสั่งสอนแนะนำและชี้ทางที่ถูกตามพระศาสนาเพื่อให้ชาวบ้านรับไปปฏิบัติให้เกิดผล ดังนั้นการอุดหนุนยกย่องพระสงฆ์ซึ่งดำรงไตรสิกขาและครองตนอย่างเหมาะสมงดงามตามพระธรรมวินัยไม่ต่างอะไรกับการยืดอายุของพระศาสนา กับการการอุดหนุนยกย่องพระสงฆ์ที่ประพฤติตนย่ำยีทำลายพระธรรมวินัยก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรามีส่วนร่วมในการช่วยลดทอนอายุของพระศาสนาไปด้วยเช่นกัน เมื่อพวกอลัชชีพระที่ไร้ยางอายมีกำลังพระที่รักษาลัชชีธรรมก็จะถดถอยเมื่อพระที่มีลัชชีธรรมถดถอยทอดถอนธุระที่จะรักษาพระศาสนาพระศาสนาก็จะเกลื่อนกลนไปด้วยพวกเดียรถีและเหล่าคำสอนที่ไม่ได้ตรงตามพระธรรมวินัยนักบวชบางคนเป็นประเภทเก้อยากคือไร้ความละอายในการครองผ้ากาสาวพัก อุปสมบทมาด้วยอ้างว่ามีศรัทธาในพระศาสนาแต่ครั้นบวชเข้ามาแล้วกลับทำตัวเป็นกาฝากเป็นกาบุรุษหลังติดลาภสักการะเป็นคนของพระศาสนาแต่ทำตัวเป็นข้ารับใช้ลัทธิความเชื่อถืออื่น พระศาสนามีหลักชัดเจนคือสอนให้เราบูชาคนที่ควรบูชาพุทธบริษัทมีหน้าที่ปราบพวกปรัมปวาทพวกสอนผิดกล่าวผิดและรักษาบำรุงพระศาสนานั่นคือคำสอนที่ถูกต้องที่สุดเอาไว้กำจัดของเสียรักษาของดีอุดหนุนพระที่มีลัชชีธรรมนี่คือหน้าที่ของเราค่ะ